สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชวนเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ แล้วก็ทำหอมเจียวกันค่ะ หอมที่ใช้วันนี้นะคะเป็นหอมแดงค่ะ เพื่อนๆสามารถหั่นตามขวางหรือว่าหั่นตามยาวได้เลยนะคะ การหั่นหอมนะคะ ต้องหั่นให้เขามีความหนาเท่าๆกัน เพราะถ้าหั่นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ เวลาทอดออกมาเขาจะสุกไม่เสมอกันค่ะ เปิดเตาตั้งกระทะให้ไฟร้อนกลางนะคะ ตามด้วยหอมแดง คนหอมแดงไปเรื่อยๆค่ะ โดยเราไม่จำเป็นต้องคนอยู่ตลอดเวลานะคะ มีการพักมือได้บ้างค่ะ ในระหว่างนี้เราก็เตรียมถาดแล้วก็ทิชชู่พร้อมซับน้ำมัน และกระชอนไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ พอเราเริ่มเห็นหอมแดงนะคะ กลายเป็นสีทองอ่อนๆ ปิดเตาไฟแล้วก็คนไปเรื่อยๆอีกเล็กน้อยค่ะ ความร้อนที่ยังคงเหลืออยู่ในน้ำมันนะคะ จะช่วยทำให้หอมแดงของเราสุกพอดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็เทหอมแดงเพื่อสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายให้รีบนำหอมเจียวของเรานะคะ มากระจายตัวเพื่อลดความร้อน วันนี้หอมแดงเจียวเยอะค่ะ ก็เลยใช้พัดลมเพื่อลดความร้อนนะคะ กรอบมากๆค่ะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนฟังเสียงดูนะคะหอมแดงเจียวของเรานะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้ทานคู่กับอย่างเช่นวันนี้มีขนมหม้อแกงนะคะ รับรองเลยว่าหอมกรุ่น สีสันสวยงามน่ารับประทานค่ะ หอมแดงกรอบ หม้อแกงนุ่ม คอนทราสต์ของความกรอบและนุ่มลงตัวได้ดีมากๆค่ะ บอกเลยว่าอร่อยแบบเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมค่ะชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้สอนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วเด้อ บ๊ายบายค่ะ